พระธรรมปฐมกาลบทที่ 25 อับราฮัม ได้มีภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อเคทูรา นางให้กำเนิดบุตรแก่เขาคือ สิมราน โยกชาน เมดาน มีเดียน อิชบาก และชูอา โยกชานมีบุตรชายชื่อเชบาและเดดาน ลูกหลานของเดดานคือพวกอัชชูริม เลทูชิม และเลอุมิม บุตรของมีเดียนคือเอฟา เอเฟอร์ ฮาโนก อาบิดา และเอลดาอา ทั้งหมดนี้คือลูกหลานของนางเคทูรา อับราฮัมยกทุกสิ่งที่เขามีให้อิสอัค แต่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็ได้ให้ของบางอย่างแก่บุตรทั้งหลายที่เกิดจากบรรดาภรรยาน้อย และส่งคนเหล่านั้นออกไปยังดินแดนทางทิศตะวันออก แยกไปจากอิสอัคบุตรของเขา อับราฮัมมีอายุรวมทั้งหมด175 ปี แล้วอับราฮัมก็สิ้นลมหายใจเมื่อชรามากแล้ว เขาเป็นชายชราอายุยืนยาว และเขาก็ถูกรวมไว้กับบรรพบุรุษของเขา อิสอัคกับอิชมาเอลบุตรของอับราฮัม จึงฝังเขาไว้ในถ้ำมักเปลาใกล้มัมเร ในทุ่งของเอโฟรน บุตรของโสหาชาวฮิตไท คือทุ่งที่อับราฮัมได้ซื้อจากชาวฮิตไท อับราฮัมถูกฝังไว้กับซาราภรรยาของเขาที่นั่น หลังจากที่อับราฮัมสิ้นชีวิตแล้ว พระเจ้าทรงอวยพรอิสอัคบุตรชายของเขา ขณะนั้นอิสอัคอาศัยอยู่ที่เบเออร์ลาไฮรอย นี่คือเรื่องราวของอิชมาเอล บุตรชายของอับราฮัมที่เกิดจากนางฮากาสาวใช้ชาวอียิปต์ของนางซารา ต่อไปนี้เป็นรายชื่อบุตรทั้งหลายของอิชมาเอล เรียงตามลำดับอายุได้แก่ เนบาโยตบุตรหัวปีของอิชมาเอล เคดา อัดบีเอล มิบสัม มิชมา ดูมา มัสสา ฮาดัด เทมา เยทู นาฟิช และเคเดมา คนเหล่านี้คือบุตรของอิชมาเอล เป็นชื่อของหัวหน้าเผ่าทั้ง12เผ่า ตามถิ่นฐานและค่ายของเขา อิชมาเอล มีอายุรวมทั้งหมด137 ปี แล้วก็สิ้นลมหายใจ และเขาก็ถูกรวมไว้กับบรรพบุรุษของเขา ลูกหลานของเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ทั่วดินแดนจากเมืองฮาวิลาไปถึงเมืองชู ใกล้ชายแดนอียิปต์ บนเส้นทางไปยังเมืองอัชชู และพวกเขาอยู่ประจันหน้ากับพี่น้องทั้งปวงของเขา นี่คือเรื่องราวของอิสอัคบุตรชายของอับราฮัม อับราฮัม ได้เป็นบิดาของอิสอัค อิสอัคอายุได้40 ปีเมื่อเขาแต่งงานกับเรเบคา บุตรสาวของเบทูเอลชาวอารัม จากถิ่นปัดดานอารัมและเป็นน้องสาวของลาบันชาวอารัม อิสอัคอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อภรรยาเพราะนางเป็นหมัน และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเขา นางเรเบคาผู้เป็นภรรยาก็ได้ตั้งครรภ์ ทารกในท้องเบียดดันกันจนนางร้องว่า ทำไมฉันจึงต้องเจอเรื่องนี้ ดังนั้น นางจึงไปทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับนางว่า สองชนชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า สองชนชาติที่เกิดจากตัวเจ้าจะแยกออกจากกัน ชนชาติหนึ่งจะแข็งแกร่งกว่าอีกชนชาติหนึ่ง และพี่จะรับใช้น้อง เมื่อถึงกำหนดคลอด ปรากฏว่ามีลูกแฝดชายอยู่ในครรภ์ของนาง คนแรกที่เกิดมาตัวแดงมีขนทั่วตัวเหมือนเสื้อขนสัตว์ ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งชื่อให้ว่าเอสาว หลังจากนั้นน้องชายของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอสาวไว้ ดังนั้นเขาจึงได้ชื่อว่ายาโคบ อิสอัคอายุ60 ปี เมื่อเรเบคาให้กำเนิดบุตรชายทั้งสอง เด็กชายทั้งสองคนเติบโตขึ้น เอสาวเป็นนายพรานผู้ช่ำชองเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในทุ่งกว้าง ส่วนยาโคบเป็นคนชอบอยู่กับบ้าน อยู่ตามเต็นท์ต่างๆอิสอัคชอบกินเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ เขาจึงรักเอสาว แต่เรเบคารักยาโคบ ครั้งหนึ่ง ขณะที่ยาโคบกำลังทำอาหาร เอสาวกลับมาจากทุ่งกว้างและกำลังหิวจัด เขากล่าวกับยาโคบว่า เร็วเข้า ให้ฉันกินอะไรแดงๆที่ต้มอยู่นั่นสักหน่อย ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว เขาจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าเอโดม ยาโคบตอบว่า ขายสิทธิ์บุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อน เอสาวตอบว่า ดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิ์บุตรหัวปีจะมีประโยชน์อะไรต่อฉัน แต่ยาโคบกล่าวว่า สาบานกับฉันก่อน ดังนั้นเอสาวจึงสาบานกับเขา ขายสิทธิ์บุตรหัวปีให้แก่ยาโคบ แล้วยาโคบจึงแบ่งขนมปังและถั่วแดงต้มให้เอสาว เขาก็กินดื่มแล้วก็ลุกจากไป เห็นได้ว่าเอสาวได้ดูถูกสิทธิ์บุตรหัวปีของตน พระธรรมปฐมกาลบทที่ 26 ต่อมาเกิดการกันดารอาหารในดินแดนนั้นอีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากการกันดารอาหารที่เคยเกิดขึ้นในสมัยอับราฮัม อิสอัคจึงไปหากษัตริย์อาบีเมเลกชาวฟิลิสเตียที่เมืองเกรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่อิสอัคและตรัสว่า อย่าลงไปอียิปต์ จงอยู่ในแผ่นดินนี้อย่างที่เราบอกเจ้า จงอาศัยในแผ่นดินนี้สักระยะหนึ่ง เพื่อเราจะอยู่ช่วยเจ้าและอวยพรเจ้า เพราะเราจะยกดินแดนทั้งหมดนี้ให้แก่เจ้ากับลูกหลานของเจ้า และจะทำให้คำปฏิญาณที่เราได้สาบานไว้กับอับราฮัมบิดาของเจ้าสำเร็จ เราจะทำให้ลูกหลานของเจ้า มีจำนวนมากมาย เหมือนดวงดาวในท้องฟ้า และจะยกดินแดนทั้งหมดนี้ให้แก่พวกเขา และประชาชาติทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางวงวานของเจ้า ทั้งนี้เพราะอับราฮัมได้เชื่อฟังเราและรักษาข้อกำหนด คำบัญชา กฎหมาย และบทบัญญัติของเรา ฉะนั้นอิสอัคยังคงอยู่ที่เมืองเกรา เมื่อผู้คนที่นั่นถามเรื่องภรรยาของเขา เขาก็ตอบว่า นางเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะเขาไม่กล้าบอกว่า นางเป็นภรรยาของข้าพเจ้า เขาคิดว่า ผู้ชายถิ่นนี้อาจจะฆ่าฉัน เพราะเรเบคาเป็นเหตุ เนื่องจากนางเป็นคนสวย เมื่ออิสอัคอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานแล้ว กษัตริย์อาบิเมเลกของชาวฟิลิสเตีย มองลงมาจากหน้าต่าง และเห็นอิสอัคคลอเคลียอยู่กับเรเบคาภรรยาของเขา อาบิเมเลกจึงบัญชาให้นำตัวอิสอัคมา และกล่าวว่า แท้จริงนางเป็นภรรยาของท่าน ทำไมท่านจึงบอกว่านางเป็นน้องสาว อิสอัคตอบว่า เพราะข้าพเจ้าคิดว่าตนเองอาจจะต้องตายเพราะนาง อาบิเมเลกจึงกล่าวว่า ทำไมท่านทำกับเราอย่างนี้ ถ้าหากว่ามีชายใดไปนอนกับภรรยาของท่าน ท่านก็จะนำความผิดมาตกอยู่กับพวกเรา ดังนั้นอาบิเมเลกจึงออกคำสั่งถึงคนทั้งปวงว่า ผู้ใดก็ตามที่ล่วงเกินชายคนนี้ หรือภรรยาของเขา จะถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน อิสอัคปลูกพืชผลในดินแดนนั้น และในปีเดียวกันก็เก็บเกี่ยวได้100 เท่า เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรเขา เขาก็มั่งมีขึ้น ความมั่งคั่งของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นทุกที จนเขากลายเป็นคนใหญ่คนโต เขามีฝูงแพะแกะ วัว และคนรับใช้มากมาย จนชาวฟิลิสเตียอิจฉา ดังนั้นพวกฟิลิสเตียจึงเอาดินถมบ่อน้ำทั้งหมดที่คนรับใช้ของอับราฮัม บิดาของเขาได้ขุดไว้ตั้งแต่สมัยที่อับราฮัมยังมีชีวิตอยู่ แล้วอาบิเมเลกกล่าวกับอิสอัคว่า ย้ายไปอยู่ที่อื่นเถิด ตอนนี้ท่านมีกำลังมากกว่าพวกเราแล้ว อิสอัคจึงย้ายไปจากที่นั่น และตั้งถิ่นฐานในหุบเขาเกรา อิสอัคขุดบ่อน้ำต่างๆที่ขุดในสมัยอับราฮัมบิดาของเขาขึ้นมาใหม่ พวกฟิลิสเตียได้ถมบ่อน้ำเหล่านี้หลังจากที่อับราฮัมตายไป แล้วอิสอัคก็ตั้งชื่อให้บ่อน้ำตามชื่อเดิมที่บิดาเคยตั้งไว้ คนรับใช้ของอิสอัคขุดพบบ่อน้ำจืดแห่งหนึ่งในหุบเขานั้น แต่คนเลี้ยงสัตว์เมืองเกราทะเลาะกับคนเลี้ยงสัตว์ของอิสอัคและกล่าวว่า น้ำนี้เป็นของเรา อิสอัคจึงตั้งชื่อบ่อน้ำนั้นว่าเอเสก เพราะพวกเขาโต้เถียงกัน คนของอิสอัคจึงขุดบ่อน้ำขึ้นอีกบ่อหนึ่ง แต่มีการทะเลาะกันเรื่องบ่อน้ำนั้นด้วย ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่าสิทนา เขาย้ายไปจากที่นั่น แล้วขุดบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง คราวนี้ไม่มีใครมาทะเลาะเรื่องบ่อน้ำนั้น เขาจึงตั้งชื่อว่าเรโหโบธ เขากล่าวว่า บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานที่ให้เรา และเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในดินแดนนี้ จากที่นั่น เขาขึ้นไปยังเบเออร์เชบา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่เขาในคืนนั้นและตรัสว่า เราคือพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะอวยพรเจ้า และจะให้ลูกหลานของเจ้าทวีจำนวนขึ้น เพราะเห็นแก่อับราฮัมผู้รับใช้ของเรา อิสอัคจึงสร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่น และนมัสการออกพระนามของพระยาเวห์ เขาตั้งเต็นท์ที่นั่น และคนรับใช้ของเขาก็ขุดบ่อน้ำบ่อหนึ่งขึ้นที่นั่นด้วย ในระหว่างนั้น กษัตริย์อบีเมเลกกับอาหุซัตที่ปรึกษาส่วนพระองค์ และแม่ทัพฟีโค เดินทางจากเมืองเกรามาพบอิสอัค อิสอัคถามพวกเขาว่า พวกท่านมาหาข้าพเจ้าทำไม ในเมื่อพวกท่านเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นศัตรู และขับไล่ข้าพเจ้าออกมา พวกเขาตอบว่า พวกเราเห็นชัดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ดังนั้นพวกเราจึงพูดว่า ควรจะทำสัตย์สาบานตกลงกันระหว่างเรา คือระหว่างพวกเรากับท่าน ให้พวกเราทำสนธิสัญญากับท่าน ว่าท่านจะไม่ทำอันตรายพวกเรา เหมือนที่พวกเราไม่ได้ทำร้ายท่าน แต่ได้ปฏิบัติต่อท่านอย่างดีเสมอมา และส่งท่านจากมาอย่างสันติ และบัดนี้ท่านได้รับพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อิสอัคจึงจัดงานเลี้ยงให้พวกเขา คนเหล่านั้นก็ได้กินดื่ม เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ต่างฝ่ายก็ให้สัตย์สาบานต่อกัน จากนั้นอิสอัคก็ส่งพวกเขาให้เดินทางต่อไป และพวกเขาก็จากไปอย่างสันติ ในวันนั้นเอง คนรับใช้ของอิสอัคมาบอกเรื่องบ่อน้ำที่ขุดว่า เราพบน้ำแล้ว เขาจึงตั้งชื่อบ่อนั้นว่า ชิบา และเมืองนั้นจึงได้ชื่อว่าเบเออร์เชบามาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเอซาวอายุได้40 ปี เขาแต่งงานกับยูดิธบุตรสาวของเบเอรีชาวฮิตไท และกับบาเสมัตบุตรสาวของเอโลนชาวฮิตไท พวกเขาทำให้อิสอัคกับเรเบคาขมขื่นใจ
พระธรรมมัทธิวบทที่ 8 เมื่อพระองค์เสด็จลงมาจากภูเขา คนเป็นอันมากติดตามพระองค์มา ชายคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อน มาคุกเข่ากราบทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หายได้ ถ้าพระองค์เต็มใจ พระเยซูทรงยื่นพระหัตถ์แตะต้องชายผู้นั้น และตรัสว่า เราเต็มใจจะรักษา จงหายโรคเถิด ทันใดนั้น เขาก็หายจากโรคเรื้อน และพระเยซูตรัสกับเขาว่า จงระวัง อย่าบอกผู้ใดเลย แต่จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิต และถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสสั่งไว้ เพื่อเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าท่านหายโรคแล้ว เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าเมืองคาเปอร์นาอุม มีนายร้อยคนหนึ่งมาทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เขากล่าวว่า พระองค์เจ้าข้า คนรับใช้ของข้าพระองค์ นอนป่วยเป็นอัมพาตอยู่ที่บ้าน ทนทุกข์ทรมานยิ่งนัก พระเยซูตรัสแก่นายร้อยนั้นว่า เราจะไปรักษาเขา เขาทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่คู่ควรที่จะให้พระองค์เสด็จมาใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เพียงแต่พระองค์ตรัสสั่งเท่านั้น คนรับใช้ของข้าพระองค์ก็จะหายป่วย เพราะข้าพระองค์เองมีทั้งผู้บังคับบัญชาและมีทหารใต้บังคับบัญชา ข้าพระองค์สั่งคนนี้ว่าไป เขาก็ไป สั่งคนนั้นว่ามา เขาก็มา ข้าพระองค์สั่งคนรับใช้ว่าจงทำสิ่งนี้ เขาก็ทำ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินเช่นนั้น ก็ทรงประหลาดพระทัย และตรัสกับบรรดาผู้ติดตามพระองค์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เราไม่เคยพบใครสักคนในอิสราเอลที่มีความเชื่อยิ่งใหญ่เพียงนี้ เราบอกท่านว่า คนเป็นอันมากจากตะวันออกและตะวันตกจะมาเข้าประจำที่ของตนในงานเลี้ยงร่วมกับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบในอาณาจักรสวรรค์ แต่พลเมืองของอาณาจักรนั้นจะถูกโยนออกมาสู่ความมืดมิดภายนอก ที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แล้วพระเยซูตรัสกับนายร้อยนั้นว่า จงไปเถิด จะเป็นไปตามที่ท่านเชื่อ และคนใช้ของเขาก็หายโรคในชั่วโมงนั้นเอง เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของเปโตร ก็ทรงเห็นแม่ยายของเปโตรนอนเป็นไข้อยู่บนเตียง พระองค์ทรงจับมือของนาง อาการไข้ก็พลันหายไป นางจึงลุกขึ้นปรนนิบัติรับใช้พระองค์ พอตกเย็น คนถูกผีสิงหลายคนถูกนำมาหาพระองค์ และพระองค์ทรงขับผีเหล่านั้นออกด้วยคำตรัส และทรงรักษาคนเจ็บป่วยทั้งปวง การนี้เป็นจริงตามที่ได้กล่าวไว้ผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า พระองค์ทรงรับความอ่อนแอทั้งหลายของเรา และแบกรับโรคต่างๆของเราไว้